บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกท่าน เอฟ ซี นะ ก็มาอยู่ที่ร้านเสียเตียวต่อนะครับผมไปทำทำเป็นร้านค้าใหม่นะครับ เอฟ ซี นะ ตอนนี้เป็นขั้นตอนการ บากเสาบากหัวเสานะครับผม เพื่อที่จะวางจันทันวางสะพานหนู นะครับผม อ่า อ่าเพราะว่าเป็นเสาไม้นะครับผมต้องบากทำเอง เออช่างไปเลยช่าง ไปเนี่ย หานกหาปลาเหรอ อ่าสะพานหนูกับอ่าจันทันหน้าสิบเอ็ดนะครับหน้าหน้าสิบเอ็ดเซน ก็บากสิบเอ็ดเซนเลยเรา สิบเอ็ดเซน ศิลปะระยะ งานเข้าแล้วปีหน้าปีหลังอยู่ปีแผนแล้ว ร้อนจริงๆ อืมจะได้ฟันหนู ฟันหนู อ่ะหลุมขุดเสร็จหลุมเพิ่มความความลึกเรียบร้อยนะครับ ฝนตกเลย ร้อนสีร้อน อืม ติดไว้ อืม อ่ะบัก อ่ะไปแล้วบัก ที่บางจันทันนะบางจันทัน อ่า บากฟานูวัดบากจันทันจันทันจันทัน จันทัน หนึ่ง จันทันจันทัน จันทัน พานุจันทัน ร้อนในใจจริงๆเลย นี่ตับเอา เดี๋ยว นี่ครับสามารถเสียเวลาบางอีก โอ้ อืม เสือ เฮ้ย เอาให้ โอ้โห โอเค ได้แล้ว นี่สะพานหนูวันนี้ จะทัน จะทันจะทัน โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อน อ่าบากหัวเสาพร้อมตั้งแล้วก็ใส่จันทันใส่สะพานหนู นะครับ ก็สวัสดีครับ